ถ้าในวงในของพวกเรานะก็คือว่าความอ้องของคุณก๊องเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณสักดึกๆช่วงแต่ช่วงนี้นี่คือแบบหลายๆคนเริ่มตามกันมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้
ด้วยความที่นอนดึกด้วยแหละ
อืม
นอนตี 2ตี 3อ่ะอ่านจอยระดาอย่างเงี้ย แฟนฟิกว่าง่ายๆแฟนฟิกของ BNK แต่ถามว่านิยายธรรมดาอ่านไหมก็อ่าน ชื่อว่าเกี่ยวก้อยฮอร์โมนวัยวะวุ่น
ในบรรดารุ่นสี่เข้ามาเนี่ย ชอบใครที่สุดฮะ
คือคนเนี้ย คือเป็นเอกลักษณ์มากวาว่า วาว่า
ตอนนี้ยังโอชิใครอยู่ฮะ
ยังเหมือนเดิมครับ โอชิน้องไมค์ครับ
ผมจำได้ว่าคุณเคยไปเป็นแท้ที่เวิร์กพอยต์ถูกไหม
คือสมัครตั้งแต่แฟนพันธุ์แท้เมกาแฟนอยู่เลย แล้วก็มี โพสต์หนึ่งบอกว่ารับแฟนคลับไปดูที่สตูสมัครสิครับรออะไรล่ะครับ
เออ
แล้วผมพอได้ขึ้นตึกปุ๊บไปดูว่า วันนั้นเขามีอัดรายการอะไรบ้างนะ
อ๋อไอ้ป้ายที่เขาจะมีบอกว่าสตูนี้อัดรายการนี้นะสถานที่ที่คุณชอบไปมากที่สุดชอบไปไหนฮะ
เดอะมอลล์บางกะปิ
เดอะมอลล์บางกะปิแถวบ้านว่า
เคยไป The Best of All ซีซั่น1
อ๋อตีหนึ่งอ๋อ
ก็ ตีหนึ่ง
อ่ะ
ตอนถ่ายเดอะมอลล์บางกะปิก็ไป
ตีหนึ่งนี่ประทับใจตรงไหนไหมฮะ
ตีหนึ่งประทับใจตรงไหนหรอ ก็ประทับใจหลายอย่างอาจจะมีระบบผิดพลาดบ้างที่แบบ ติดลบ <laughs> เงี้ย
อ๋อมีหมุนคำตอบติดลบด้วยเหรอ
มันมีคำตอบติดลบอ่ะคือตอนนั้นเป็นคำถามถ้าชงกาแฟแล้วแช่ไว้ อยู่ที่ลานน้ำแข็งถ้าจะไม่ผิดนะลานเอสกิโมอะไรสักอย่างจะเหลือกี่องศา
อ่ะ แต่โดยรวมก็คือชอบรายการนี้
ชอบรายการนี้แล้วก็ชอบเดอะมอลล์บางกะปิตรงที่ของเยอะ แล้วก็ มันมีหลายที่ที่น่าสนใจอย่างยาโยอิก็ดี
อืม อืม
แต่ถ้าจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิดมียาโยอิใช่ปะ
มียาโยอิ แต่ไม่รู้ยังอยู่ปะนะไม่ได้ไปนานเหมือนกัน <laughs> เพิ่งไปล่าสุดไม่ได้เข้าห้างห้างยังไม่เปิด <laughs> อ่ะสมมุติว่าถ้าเรียกคือโลกกลับมาไม่รู้บริษัทไหนจะเอามานะ อาจจะไม่ใช่อันเดิมก็ได้ถ้ากลับมาแล้วอยู่ที่บางกะปิเหมือนเดิมจะไปไหม
ถ้าได้ตังไป กรุงเทพก็น่าจะไปแต่ถ้าให้ตีความก็น่าจะไม่ได้ไปหรอก
ถ้าไม่เกี่ยวเรื่องการเดินทางไปไหม
ไป
ไป
สนุกดีสนุกดี
อ๋อสนุกดี ไม่ได้คาดหวังเรื่องเงินใช่ไหม
ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวัง
ไม่ได้คาดหวังใช่ไหมเออไม่ได้คาดหวังเนาะ นะฮะ
ก็เหมือนตอนที่ผมไปออดิชั่น Divided อ่ะก็ไม่ได้คิดเรื่องว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ แต่คิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ออดิชั่น Divided เหรอ
อะไร ทุก
โอ้เรื่องนี้น่าสนใจเรื่องนี้น่าสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไปมีความเป็นมายังไงฮะเรื่องนี้
คือตอนนั้นอ่ะผมดูเทปแรกเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะรายการอะไรวะแม่งน่าดูอ่ะ สมัคร แล้วทีมงานติดต่อมาให้ไปออดิชั่นที่ตอนนั้นชั้นไหนก็ไม่รู้อะชั้นของมีมิติอะของแกมมี่เพส
อ่าฮะ
จำไม่ได้ นะ
อืม
ก็ไปตอนนั้นอยู่101ละ101ก็ต้องมา นั่งรถตู้จาก101ไปกรุงเทพ ใช้เวลานานอยู่พอสมควรอะ
อ่าฮะ
ถึงประมาณ 7 โมงเช้า 7 โมงเช้าปุ๊บ นอนพักแป๊บนึง 9 โมงค่อยแบบ นั่งแท็กซี่ นั่งแกร็บว่าง่ายๆ
อ่า
จาก รามคำแหงซอย 1ไปอโศก รอเวลาก็ไปกิน ตำมั่ว บ้างตรงข้างล่างอ่ะข้างล่าง
อ่าอ่า
ชั้นใต้ดินก็ไปกินไป
อ่า
ช้อปปิ้งอะไรพวกเนี้ย
อืม
บ่ายโมงปุ๊บทีมงานเรียกมาโอเคขึ้นไป ออดิชั่นตอนแรกเป็นออดิชั่น รอบแรกจะเป็นออดิชั่นเขียนเป็นกาก่อนเป็นข้อกาตุบตุบ
อ่า
กาเสร็จโอเคผ่านต่อไป ลองเล่นเป็นการออดิชั่นแบบลองเล่นปึ๊บปึ๊บ
อืม
ตรงนี้แหละไม่ผ่าน
อ้าว
เพราะด้วยความที่เราไม่ได้ เป็นคนยอมคนด้วยมั้ง
อ๋อ
เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองด้วยมั้งแต่เขาบอกว่าเป็นสำรอง
เอาไปแต่เป็นติดสำรอง
ติดสำรอง
แต่สุดท้ายตัวจริงมาได้ก็เลยอด
ก็เลยอดแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้มาลองออดิชั่นก็สนุกดี
เออเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะนะฮะถึงแม้ว่ารายการจะดูโหดร้าย <laughs> ก็ตาม
ทีมงานดาวินชีก็ติดต่อมานะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่าอย่างที่บอกอยู่101แล้วแม่ไม่มีตังค์ด้วยไง
อ๋อ เออไปยาก
ก็เลยอด
อืม
ไปยากก็เลยอดไป
แต่ว่าไปกองก็ไปหลายรายการเนาะแบบอยากจะไปนู่นไปนี่เออ ไปหลายรายการมากเลยอ่ะพูดถึงเกม show วุฒคุณก็อยู่เจพัทมานานนะฮะอยู่กี่ปีแล้วนะ
ครับ อยู่มา2 ปีใช่2 ปี
2 ปี
ตั้งแต่2020
รู้จักเจพัทมาได้ยังไง
โอ้อันนี้ตอบยากว่ะเพราะว่า คือ รู้จัก GS พัดมาจากการไถ Facebook
ไถไถขึ้นมาเรื่อยแล้วไอ้ทึมกระเด้งขึ้นมาพอดีตุ้ง
ใช่ ไม่รู้ว่าใครแชร์ด้วยนะน่าจะเป็นเติร์ดอะเพราะว่าตอนนั้นเราก็เป็น friend กับเติร์ดอยู่แล้ว
อ๋อแอดกับเติร์ดด้วยอ่า
แอนกับเติร์ดอยู่แล้วแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จัก GS พัด
อืม
คือตอนนั้นอะทำงานอะไรพวกเนี้ย
อ่ะ
รู้จักแค่เติร์ดคนเดียวอะ เพราะว่าเติร์ดมันก็ติดตาม BNK ด้วยนะก็เลยตาม
อ่า
แล้วก็มารู้จักอ่ะลองสมัครดูหน่อยแล้วกันปุ๊บ
อืม อ่ะ
กด ผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะติด พี่วินจะติดต่อกลับมา ก็รอไป มาปี2020
อ่ะ
มันจะมีสัมภาษณ์แหละ
อ่ะมีสัมภาษณ์อ่ะ
สัมภาษณ์ คือตอนนั้น พี่วินส่งมาว่า ได้ เข้าได้ไป สอบสัมภาษณ์
อืม
ก็โอเคมีส่งลิงก์มิสอะไรปกติปึ๊บ
อ่าฮะ
กดเข้า ตอนนั้นคนอื่นสัมภาษณ์อยู่คนอื่นสัมภาษณ์
อ๋อยังไม่ถึงคิวเราเออ
ก่อนเรา ยังไม่ถึงคิวเราก็ปิดไมค์ แล้วพอถึงคิวสัมภาษณ์เราก็
อืม
เราก็สัมภาษณ์ปกติอ่ะ มันจะมีคำถามหนึ่งที่ถามว่า ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิด แบบร้ายแรงเราจะทำยังไง
อ่า
ตอนนั้นตอบ เป็นคำอันตรายด้วยซ้ำอ่ะ
ตอนที่คนสัมภาษณ์อ่ะฟังแล้วเป็นยังไง
ตอนแรกเขาก็ติเตียนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆข้อก็ทำให้แบบ ผ่านมาได้อ่ะ
ก็เลยเป็นก๊องอย่างทุกวันนี้เออ
คือเราก็รับฟังทุกคนนะเราก็รับฟังทุกคน
อืมอืม
เราพลาดตรงไหนก็ บอกมาได้อะไรเงี้ยเราก็พร้อมปรับ
อืม ปรับตัวปรับปรุงอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ใช่
เข้ามาครั้งแรกวันแรกเลยนะ คุณ first impression กับใครก่อนเข้ามาปะหน้ากับใครก่อน
เฟิร์ส มีพี่วินพี่นัท
อืม
นันทวัฒน์นะ แล้วก็จำไม่ได้อ่ะ แต่จำได้คร่าวๆมีเพราะว่าจำได้พี่นัท คนหนึ่งแหละเพราะว่าพี่นัทก็เล่นกับเรา
อ่า อ่า
เข้ามาปุ๊บเราได้เล่นกับพี่นัทก่อนเลย
อืม
คู่ซีเงินล้าน
โอ้เปิดรายการดีแล้วด้วยนะ
ใช่ เปิดรายการมาดีเลย
<laughs> เออ
เป็นก้องกับนัท <laughs> จนก็ เห็นหน้าปกไหมล่ะ
อ่า
อาถรรพ์เด็กใหม่ Mister Content
<laughs> โอ้ก็ยังไม่เสื่อมคลายนะฮะท่านผู้ชม <laughs> เออ
ตั้งแต่แรกเลยอะ
อืม
คอนเทนต์ตั้งแต่แรกเลย
โอ้แล้วก็เห็น
แต่ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้เข้ามีดอ่ะไม่ค่อยได้เข้ามีดก็
อืม
พักไปก่อนอะไรเงี้ยพักแบบก็มีทักมีแบบดูเล่นแล้วก็พิมพ์ในแชท
อ่า
ในแช
ก็คุย
ท
ก็คุยกับไปก็คุยกับประชากรแชทกันไป
YouTube จนหาว่ากูสแปมแล้ว
ไว้ <laughs>
ก็ คือพิมพ์ถี่มากอ่ะ
อืม
พิมพ์หลายๆวี จนพี่วินก็ส่งกลุ่มเล่นมา
อ่า ก็เลยอาศัยมาอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับอย่างคุณก๊องนี่ นะฮะก็อยู่กับเรามานานมากเลยเนาะสองปีนี่ถือว่านานอยู่นะ2 ปีเนี่ย
2 ปีนานอยู่
เห็นคนอื่นเขาทำรายการอะไรเงี้ยเอะ เราเคยมีรายการอะไรของตัวเองไหมที่เป็นเกม show อะ เคยคิดเองทำเองอะไรไหม
ถ้าคิดเองทำเองอยาก
เออ
จริงๆอ่ะมีส่ง format ตั้งแต่เริ่มเลย
อืม
2020
อืม
แต่ส่งมาไม่ค่อยถี่หรอกไม่ค่อยแบบ นานๆส่ง แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีก็คือ เป็นรายการ อันนี้ format ก็คือ ตอบได้7ข้อ ก็รับของที่ตัวเองต้องการได้เลยแต่ถ้าตอบ ถูก10ข้อนอกจากได้ของแล้วก็ได้ อีก 100,000 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชื่อรายการยัง คิดไม่ออกตอนนั้นใช้ชื่อว่า7คิดพิชิตของอยู่เลย
<chuckles>
<laughs> ชื่อรายการคิดแบบโง่ๆมาก
เออ
แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งอันนี้ส่งมาหลังแบบประมาณปี2ปีอ่ะ
อืม
คือตอนนั้นจะทำไนท์คลับ
อ๋อทำให้ขับด้วย
แหลก ไนท์คลับแหลกตอนนั้น ไนท์คลับ48NCL 48ตอนแรกอ่ะจะทำแล้วรู้สึกว่าไอ้เหี้ย แม่งเหมือนรายการจริงเกินไปว่ะไอโอ๊คมีพูดประโยคนึง ทำยังไงก็ได้ให้ มันล้อเลียนที่สุดแล้วก็เป็นไนท์คลับมากที่สุด ซึ่งกูทำเป็น ก็เลย ใช้เปลี่ยนจาก NCL 48 คือเป็น GHH 48 Show กับ Victory GSS 48
อืม เอาทางนั้นดีกว่า <chuckles> เออ
เอาเกมจาก BNK48 Show กับ
อืม
AKB Bingo
ไอเคบิงโก
กับ ในรายการ Victory อ่ะจะเป็นเกี่ยวกับแขกก็ จะตามเป็นเกมแบบจากแขกเลย ที่แขกเคยทำรายการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาแบบย่อๆแต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักทีขี้เกียจ
อยาก โอเค <chuckles> อุ้ยแต่อุ้ยแต่พี่เกขนาดนี้ตุแต่ได้ทำหลายรายการนี่ก็เยอะแล้วนะ ทำหลายอย่างตรงนี้นั่น
คือขี้เกียจทำรายการเองนะ
เออแต่อย่างอุ้ยแต่ทำอย่างอื่นนี่เยอะมากเลยนะในเมื่อคุณเข้ามาคุณเข้ามาอยู่กลุ่ม game show ก็เลยถามก็อยากจะถามต่อง่ายๆว่า <chuckles> รู้ตัวเองว่าชอบ game show ตั้งแต่ตอนไหน
โอ้ คือชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วอะแต่ว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ดูมากคือชอบ7 ขวบตอนนั้นดูชิงร้อยชิงล้าน
ชิงร้อย
ชาชาตอนที่เป็นช่อง7ถ้าจะไม่ผิดช่อง7
อืมชิงร้อยช่องเจ็ด
คือดูตั้งแต่ต้น ดูได้ เพราะว่าไม่
อืม
ยายก็ไม่ได้ห้ามอะไรขนาดนั้นอ่ะก็ดู
อ่าฮะ
เราก็ซื้อแผ่นทั้งสามชา มาดูเราก็ดูไปเรื่อยๆก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่ติดการ์ตูนมากแต่ก็จะพอช่อง Workpoint TV มา ก็ดู ช่อง Workpoint ยาวเลยตั้งแต่ตอนที่ยังเป็น ไม่ใช่ดิจิตอลอ่ะเป็นดาวเทียมอ่ะ
อ๋อตอนสมัยดาวเทียมอ่ะ
ก็ดู ใช่ แล้วรู้สึกว่าแม่งมีรายการ อื่นที่น่าสนใจนี่หว่า อย่างเกมทศกัณฐ์เนี้ย เกมทศกัณฐ์แฟนพันธุ์แท้ หลานปู่กุ้ยจู้เคยดูเอ้ยจริงๆอย่างหลานปู่ดูตั้งแต่ช่อง7ละหลานปู่ดูตั้งแต่ช่อง7ก็ดูยาวมาเลย
อ่าฮะ
มีรายการไหนน่าสนใจก็ดู ก็เลยเป็น
อืม
ที่ game show แต่ก็ไม่ได้เกม show แบบ จ๋าแบบ ไปตามทั่วโลกอะไรเงี้ย คือก็ติดของไทยนี่แหละ
มันก็เลยทำให้นึกถึงสิ่งที่คุณเคยถามกับคุณสุภวิทย์งามสมเจ้านายของพวกเราเอาไว้นะครับ
ไอเฮียตามมาหลอกหลอนไปแล้ว
<laughs> ผมก็เลยอยากจะถามคุณกลับบ้าง ว่า
ชอบรายการเกม show ไหนมากที่สุดทั้งในชีวิตจริงและเวอร์ชัน GS Plus อย่างละ3รายการ
คุณชอบเกม show ไหนมากที่สุดเป็น3อันดับแรก แม่คุณก้องคงจะตกใจน่าดูที่คำถามนั้นวนกลับมาหาตัวเอง แต่เขาจะตอบว่าอย่างไรเราติดตามกันต่อใน EP หน้า คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้
ภาพยนตร์
GTH ใช่ไหม ทำไม ถึงสนใจและรัก GTH ครับ
ก็จุดเริ่มต้นมาจากการเช่าแผ่นของเราก่อน เช่าแผ่นคือ จุดเริ่มต้นคือเราก็เป็นคนชอบดูหนัง อะไรพวกนี้ละ ช่อง 7ช่อง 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 3ช่อง 5ก็ดู
ชอบกินอะไร
อะไรก็ได้ที่เป็นแบบ น้ำซุปอ่ะข้าวมันไก่ก็กินนะ แต่จะขอแต่สิ่งที่ขอมาแต่สิ่งที่จะขอก็คือ น้ำซุปเยอะๆ
ชอบกิน
เพราะเป็นคนชอบกินน้ำซุป
อะไรที่เป็น